ลองฟังดูหรีดรักนะลูกนะหรีดรัก และอีกสักครู่จบจากเพลงสัญญาพรนารายณ์แล้วก็จะเป็นสุริชาติสมบัติเจริญเต้นสนุกให้ลำเต็มที่นะครับ เห็นพวงหรีดรักที่วางบนลุมฟังเจ้า โทเอ๋ยใหญ่เล่าเจ้ามาด่วนนี้ จากไปชั่วการร้อยวันหมื่นปี เจ้าจากไปชาตินี้ไม่มีวันที่จะกลับได้ แสงเดือนเลื่อนลับและเห็นดวงเทียนและธูป หัวใจเย็นวูบอารมณ์อ่อนไหว กอดเนยที่ฟังน้ำตาหลั่งไหล สุดระทมมองไม่ หรือไทยแทบขาดรอ ดึกดื่นค่อนคืนเรไรรำร้องน้ำตาอาบน้องเปียกหมอน หลับตา ครั้งใดยังให้อาวรณ์เห็นรีดอนุสรณ์ บนหลุมฝังนั้น ขออธิษฐานให้ดวงวิญญาณของเจ้า จงลอยไปเข้าสู่สวงสวรรค์ ชาติหน้ามีจริงแล้วคอยเจอกัน สุขจนชั่วนิรันดร์ พบกันทุกชาติเออขอบคุณมากจากคุณหนู สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ ขอ อธิษฐานให้ดวงวิญญาณของเจ้า จงลอยไปเข้าสู่สวงสวรรค์ ชาติหน้ามีจริงแล้วคอยเจอกัน สุขจนชั่วนิรันดร์ พบกันทุกชาติเออ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เสียงซึ้งสุดเสน่หานะครับบทเพลงก็เพราะจากสัญญาพรนารายณ์ณโอกาสนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถึงเวลาที่พบกับน้องชายที่น่ารักของผมนะครับเรารักกันและผูกพันกัน ด้วยบทเพลงสนุกๆจากสุรชาติสมบัติเจริญ นะครับ จะให้เต้นกันลำวงตรงนี้สนุกกันนะครับเพราะเพลงเพลงของสุรชาตินี่เป็นเพลงลำวงล้วนๆเลยนะฮะ จ้าเจนีเขาจองไว้แล้ว นั่นน่ะเห็นไหมแล้วบอกก็ไม่ฟังโถ่เอ้ย อ่ะ แล้วก็หัวหน้าวงปิดท้ายก็คือท่านอาจารย์ดรประสิทธิ์บุตรศรีนะครับหรือว่าเพชรอินเตอร์ของเราคนนี้ไม่ธรรมดา นะฮะ อ่ะ น้องสุรชาติไหมอย่างจ้าหรือเข้าห้องน้ำอยู่ ห้างครับ สัญญาพรนารายณ์ร้องในแนวของสุรพลสมบัติเจริญ นะครับแต่ร้องใช้เสียงของสัญญาพรนารายณ์นะครับด้วยบทเพลงน้ำตาจาโท สิ้นสุดกันที่ ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เท่านี้ก็สาแก่ใจ ซาบซึ้งสวงในอกเรา โบราณท่านว่า บรรดาช้างสารงูเห่า อีกทั้งข้าเก่ามีรักท่านเปรียบไว้นะอย่าได้วางใจ เช่นดังตัวผม ต้องตรมดวงใจสุดทนมีรักที่เคยกอดนอน ต้องมานีจรจากไกล ลืมผัวทิ้งลูกปลูกฝังคิดคบชู้ใหม่ เมียเอ๋ยช่างเลวเรือร้ายผีป่าเรือไรสิงใจแม่นาง ลืม น้ำพริกผักจิ้นไตรปลาเจ้าลืมแม่กลิ่นปลาร้า เจ้าลืมกระทั่งปลาย่าง เจ้าไม่ทวิน ถึงโบยบินคิดติดปีกห่าง อำลาผัวไปไกลห่างทิ้งลูกลงครางเสือแทบขาดใจ สิ้นสุดกันเถิดนา แม่นางมูราใจสองชาตินี้ไม่ขอไปปอง ให้มามัวมองต่อไป สงสารแต่ลูก ต้องมาพร่ำครวญร้องไห้ ลูกเอ๋ยแม่จากเจ้าไป พ่อยังเลี้ยงได้นะลูกยา ถึงแม่พ่อมียศจะโท สองบังไม่ใหญ่ไม่โต เจ้าไม่ต้องกลัวน้อยหน้า พ่อจะส่งเสีย ให้เจ้าได้รับการศึกษา ต่อไปในภายภาคหน้าเจ้าจะได้มีวิชาติดตัว สิ้นชาติขาดกัน ตั้งแต่วันนี้เถิดนา นางหญิงใจสามชั่วช้าง เยี่ยงนางโมราคาผัว ไม่เคยนึกอิ่ม ชอบชิมรสกามเมามัว จนลืมรักลูกรักผัว น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวก็ พอ ขอบคุณครับ
อยู่อยู่อยู่ สุดยอดมากครับโอ้น่าจะร้องแนวนี้ตั้งนานเลยนะ
ฮะ ป่าว่าพอดีไปอยู่กับน้องเขา
อ๋อ
ก็เลยเอาเพลงของพ่อครูเข้ามาร้อง
น้องก็อนุญาตให้มาร้องเพลงของครูนั้นถือว่าเป็นเพลงอมตะ
ครับจ้ะ ที่สุดครับ
ที่สุดแล้วก็เป็นเพลงที่ฟังง่าย
จ้ะ
เนื้อหาตรงไปตรงมาฟังแล้วรู้เรื่อง
ถูกต้องครับอาจารย์ครับครับ
นะครับเมื่อสักครู่เพลงนี้ก็ง่ายๆฟังได้เลยว่าเมียมีผัวใหม่
จ้ะ
<laughs> ประมาณนี้แกสร้างสรรค์เพลงมาจากในเรื่องจริงบ้างเรื่องจินตนาการบ้างแต่ว่าทุกเรื่องราวนั้นเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านหมดเลย
ครับ
สุดยอดมากนะครับ
เราถือว่าให้เกียรติสุภาพสตรีนะฮะจะประนามเขาว่ามีหลายผัวก็ไม่ได้
ใช่ ไม่ทำนะ
คือเขาเพศแม่ของเรานะครับ
แต่ท่านใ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 นเพลงท่านพูดไว้อย่างไพเราะเพราะพริ้ง
อ่า ถูกต้องอันนี้สำคัญมาก
นะครับเพราะพริ้งมาก ใช่ครับ
นะครับเพราะว่า
ครับตอนนี้
เขาเรียกว่าด่าเมียโดยมีทำนอง
เอา
<laughs> นี่ผัวดีเด่นนะสามีดีเด่นคนนี้
ชาย <laughs> อันนี้เยอะเลยคนนี้เยอะคนเยอะเยอะครับก็ตอนนี้นะครับสัญญา
เออคนนี้เยอะมาก เดิมๆก็ ครับ
ก็เพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญตอนนี้ทายาทของท่านนำมาสืบสานใหม่
ใช่ครับ
สร้างสร้างงานแบบใหม่
โอ้โห
แบบรูปแบบใหม่
ผมผมได้มี
จ้ะ
นะ
โอกาสได้ดูวงของครูสุรพลสมบัติเจริญ
อ้าวจริงหรือเปล่าฮะคุยกันเอา
ครับ
สมัยนั้นผมอายุสิบห้าปีที่
ผมยังไม่เกิดเลยสิ
ที่วัดลาดบัวหลวง
โอ้อยุธยา
ใช่แต่เวลามาต้องมาทางเรือ
อ๋อตอนนั้นไม่มีรถ
ครับผมอยู่บ้านเพื่อนผมอยู่ที่อ่างทองมาเรือ
นั่งเรือ
นั่งเรือมาไม่โอ้โหนานมาก
กี่ชั่วโมง ครับ
สีไผ่ลูกลาบุรีกลางวันไผ่ลูกเพชรนี่ยังเดินขายทูบอยู่เลย
โอ้โหทูบหอมสมบัติเจริญ
อ่าแต่เมืองมนต์สมบัติเจริญอัดแผ่นแล้ว
อ่านไปแล้วดังแล้ว
ครับผม
ครับผม
แล้วปีนี้แปดสิบสามแล้ว
ครับ แล้วจะกี่ปีมาแล้วนั่นนะ
อ่านั่น
<laughs> ขอบคุณมาก
ครับ
กับงานสืบสานเพลงราชาเพลงรำวงครูสุรพลสมบัติเจริญโดยทายาทโดยบุตรของท่านก็คือสุรชาติสมบัติเจริญวันนี้จะมานำเสนอสักหนึ่งชุดนะครับอาจจะหลายผลงานนะครับปรบมือครับ
พี่น้องทั้งสองสามคนเนี่ย
เป็นนักร้องหมดเลย สุรชาติร้องเหมือนมากที่สุดนะครับปรบมือดังๆต้อนรับทายาทราชาเพลงลูกทุ่งของเมืองไทยเราสุรชาติสมบัติเจริญครับ